เอกนัฏลุยของงบประมาณช่วยเหลือชาวไร่อ้อยปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เตรียมนำเงินธกสมาช่วย เรามาติดตามข่าวสารอ้อยและน้ำตาลกันต่อเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมมีข่าวสารแจ้งให้กับทางพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยรับทราบข่าวสารกันเช่นเดิมนะครับนายเอกนัฏนะครับสั่งลุยนะครับเพื่อของงบประมาณช่วยเหลือพี่น้องชาวไร่อ้อยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับเตรียมนำเงินธกสมาช่วยเหลือพี่น้องชาวไร่อ้อยนั่นเองครับ ทางด้านพี่น้องชาวไร่อ้อยทั่วประเทศกว่า สองพัน คนนะครับได้นัดยื่นหนังสือกับทางนายกรัฐมนตรีนะครับที่พรรคเพื่อไทยโดยเร่งนำนะครับเสนอเข้าครม.นะครับเพื่อพิจารณาช่วยเหลือพี่น้องชาวไร่อ้อยนั่นเองครับซึ่งจากกรณีที่ทางรัฐบาลนะครับมีนโยบายนะครับลดการเผาเพื่อแก้ไขปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับโดยส่งเสริมให้ทางพี่น้องชาวไร่อ้อยตัดอ้อยสดเพื่อลดปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ในปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดทับหกสิบแปด ที่ผ่านมานั่นเองครับซึ่งในขณะนี้นะครับสิ้นสุดฤดูการเก็บเกี่ยวอ้อยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งทางพี่น้องชาวไร่อ้อยทั่วประเทศนะครับได้ให้ความร่วมมือนะครับสนับสนุนตามนโยบายของทางภาครัฐบาลนะครับ ในเรื่องของการเก็บเกี่ยวอ้อยสดคุณภาพดีส่งให้กับทางโรงงานนะครับเพื่อลดฝุ่นปัญหา พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับ เมื่อปิดหีบอ้อยนะครับพี่น้องชาวไร่อ้อยนะครับสามารถลดการเผาอ้อยได้นะครับเหลือเพียง สิบสี่จุดแปดหกเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับโดยได้รับคำชมเชยนะครับและการขอบคุณจากท่านเอกนัฏพร้อมพันธ์นะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมนะครับต่อการให้ความร่วมมือสนับสนุนทางนโยบายของภาครัฐนะครับซึ่งการส่งเสริมตามนโยบายดังกล่าวนี้นะครับทางด้านกระทรวงอุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลทรายนะครับได้กำหนดในเรื่องของมาตรการและแนวทางการปฏิบัตินะครับโดยให้ดำเนินการนะครับก่อนที่โรงงานน้ำตาลเปิดหีบนะครับซึ่งมีแนวทางนะครับการส่งเสริมจากทางภาครัฐนะครับโดยการสนับสนุนนะครับค่าตัดอ้อยสดเพื่อลดฝุ่นปัญหา พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับที่สูงขึ้นนะครับเช่นทุกปีที่ผ่านมานั่นเองครับ โดยในปีนี้นะครับได้เพิ่มมาตรการให้พี่น้องชาวไร่อ้อยนะครับเก็บรวบรวมใบอ้อยนะครับและส่งขายนะครับให้กับโรงงานไฟฟ้าชีวมวลนะครับเพื่อเพิ่มรายได้ให้กับพี่น้องชาวไร่อ้อยอีกส่วนหนึ่งนั่นเองครับ โดยทางด้านนายเอกนัฏพร้อมพันธ์นะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมนะครับได้กล่าวในที่วุฒิสภานะครับโดยจะนำเงินนะครับในส่วนของทางด้านธกสนะครับออกมาใช้ก่อนประมาณ ห้าพัน ล้านบาทนะครับจากเดิมที่มีเคยขอไว้นะครับจากทางกระทรวงอุตสาหกรรมอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพัน ล้านบาทนะครับซึ่งน้อยลงกว่าทุกปีนะครับ ในครั้งนี้นะครับจะนำงบส่วนนี้นะครับมา ขออนุมัตินะครับและช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยก่อนนะครับและจะนำมาจ่ายให้กับทางพี่น้องชาวไร่อ้อยนะครับโดยเบื้องต้นนะครับจะอยู่ระหว่างนะครับการนำเสนอนะครับเพื่อพิจารณานะครับเข้าครม.อีกถัดไปนั่นเองครับ ซึ่งในส่วนของมาตรการดังกล่าวนี้นะครับจะส่งเสริมได้นะครับโดยทางสำนักงานเลขาธิการคณะรัฐมนตรีนะครับตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนปีหกเจ็ดที่ผ่านมานะครับจนถึงขณะนี้นะครับโรงงานน้ำตาลทั่วประเทศไทยนะครับได้ปิดหีบอ้อยนะครับเมื่อต้นเดือนเมษายนปีหกแปดที่ผ่านมานะครับแต่นโยบายดังกล่าวนี้นะครับยังไม่ได้นำเสนอคณะรัฐมนตรีนะครับทำให้ทางพี่น้องชาวไร่อ้อยนะครับทำดีแต่ว่าต้องรอคอยความหวังนั่นเองครับ ซึ่งทางด้านนายเอกนัฏนะครับจึงได้ร้องขอนะครับจากทางวุฒิสภานะครับเพื่อขอนำเงินทางธกสนะครับออกมาช่วยเหลือพี่น้องชาวไร่อ้อยก่อนนะครับ ซึ่งในส่วนของทางเงินที่นำเสนอนะครับที่ทางคณะครม.นะครับรออนุมัตินะครับในส่วนของหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนั้นนะครับซึ่งค่อนข้างล่าช้านะครับอยู่ระหว่างเสนอพิจารณาหลายครั้งมากนะครับก็ยังไม่ผ่านการอนุมัติจากทางรัฐบาลนะครับ ซึ่งในครั้งนี้นะครับจึงขอนำเงินในส่วนของธกสที่มีอยู่นะครับมาเพื่อพิจารณานะครับอนุมัติจ่ายให้กับทางพี่น้องชาวไร่อ้อยก่อนนั่นเองครับ ซึ่งหวังว่านะครับในส่วนของเงินตรงนี้นะครับพี่น้องชาวไร่อ้อยนะครับจะได้รับการช่วยเหลือและการเยียวยานะครับจากทางภาครัฐบาลนะครับตามที่ได้สนองตามนโยบายของทางภาครัฐไปนะครับ โดยในส่วนของเงินอ้อยสดนี้นะครับทางพี่น้องชาวไร่อ้อยนะครับต้องได้รับนะครับหลังจากปิดหีบมานะครับเอ่อก็ค่อนข้างช้านานแล้วนะครับซึ่งในส่วนของทางสหพันธ์ชาวไร่อ้อยแห่งประเทศไทยนะครับและสมาคมชาวไร่อ้อยแห่งประเทศไทยทั้งสี่องค์กรนะครับ ซึ่ง จะรวมตัวกันนะครับหากยังไม่ได้รับในส่วนของเงินช่วยเหลือตรงนี้นะครับก็ประมาณกว่า สองพัน คนนะครับจะได้นัดรวมตัวกันนะครับ ยื่นหนังสือนะครับขอความเห็นใจนะครับกับทางนายกรัฐมนตรีนะครับโดยจะให้เร่งในเรื่องของการนำเสนอนะครับเข้าคณะรัฐมนตรีนะครับเพื่อเสนอพิจารณาช่วยเหลือพี่น้องชาวไร่อ้อยนะครับซึ่งจะเร่งให้ดำเนินการต่อไปนั่นเองครับ
สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ชมทุกท่าน อย่าลืมกดติดตาม ท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆกับเรา และพบกันใหม่คลิปหน้ากับคนเล่าข่าว ขอบคุณครับ